เป็นตัวแรงรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า จากค่าย Mercedes-Benz นะครับ มันเป็นล้อตัว Limited Edition นะครับ มันก็คือ BBS CI-R Nurburgring เบรกแท้เบิกใหม่นะครับ เป็นเบรก AMG สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับดีมเลสเปกนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่งรถหล่อๆอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า c สี่สิบสาม AMG รถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรงรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า จากค่าย Mercedes-Benz นะครับตัวนี้มีแรงม้าโรงงานอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับวันนี้ลูกค้าให้ความไว้วางใจเลสเปกแวะมาเสริมหล่อนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันเลย ส่วนแรกที่เราจะพาไปดูก็คือล้อนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อก้านวายดำขอบแดง แต่มันไม่ใช่เป็นล้อธรรมดาทั่วไป แต่มันเป็นล้อตัว Limited Edition นะครับ มันก็คือ BBS CI-R Nurburgring Edition ล้อที่มีสีพิเศษนั่นก็คือเป็นสีดำตัดด้วยขอบแดงนะครับ แล้วมีโลโก้สนามนูเบิร์กลิงเป็นสนามทดสอบรถที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ถือว่าเป็นสนามทดสอบรถที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ที่เยอรมันนะครับ เป็นล้อตัวพิเศษ เพราะฉะนั้นราคาค่าตัวของมันก็จะแพงกว่า BBS CR ทั่วไป ล้อตัวนี้ Made in เยอรมนีนะครับ จะมีรหัส Nurburgring เป็นสีแดง มีโลโก้ BBS นะครับ ฝาเป็นสีแดง แล้วก็มีสกรีนคำว่า Made in เยอรมนีนะครับ ตัวนี้ขนาดล้อหน้าเนี่ยกว้าง แปดจุดห้า offset สามสิบสอง นะครับ หลัง เก้า นิ้ว offset สี่สิบสอง นะครับ ใส่ สี่สิบสาม ออกมาเนี่ยไม่ต้องลอง spacer ไม่ต้องลองแผ่นเป๊ะใช้งานได้เลย ส่วนสนที่ราคาค่าตัวของมันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทสำหรับล้อเปล่านะครับผม คันนี้เนี่ยลูกค้าอยากได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วเท่าเดิม เพราะว่าจริงๆติดรถมาก็ สิบเก้า นิ้วอยู่แล้ว ยางติดมาเป็น Continental ซึ่งเป็นยางที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวนะครับ ยางใช้ยางเดิม ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้เป็นน็อตแต่งอ่ะอย่าพูดถึงน็อตแต่งกันด้วยนะครับน็อตแต่งจากแม็กการ์ดนะครับ เป็นแบรนด์คุณภาพจากอเมริกานะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ จริงๆจะมีให้เลือก สอง สีนะครับอันนี้เลือกใช้เป็นสีเงิน มันจะมีเกลียวล็อก ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็น taper ใส่กับรถ Mercedes-Benz ได้เป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าน็อตของ Mercedes-Benz จะมีความโค้งนะครับ เราต้องเปลี่ยนน็อตตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันจะได้เข้ากับล้อแล้วก็ล็อกได้สนิท ส่วนต่อไปเดี๋ยวมาดูที่ระบบเบรกนะครับ เบรกตัวนี้นะครับเป็นเบรกแท้เบิกใหม่นะครับ เป็นเบรก AMG ตัวนี้เป็นเบรกแต่งเป็นเบรกตัวอัปเกรดของ AMG นะครับ ตัวนี้เบิกใหม่คาลิปเปอร์เป็นสีแดง ตัวเบรก AMG ตัวนี้เนี่ยนะครับ หลายๆ คนก็เคยถามผมว่า อ้าว C สาม ไม่ให้เบรก AMG มาเหรอครับ ให้มานะครับ ให้มาแต่เบรก AMG ที่ให้มาจะเป็นเบรก AMG สี่ pot ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกธรรมดา แล้วปั๊มจะเป็นสีเทา ตัวนี้เนี่ยให้มาในรุ่น ซี หก สาม เอส ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดใน Body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า C Coupe นะครับ ตัวนี้ทำการอัปเกรดเปลี่ยนได้เลยขาตรงรุ่น จานขนาดล้อหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ มิลนะครับน็อตเป็นน็อต H นะครับมันจะมี remark สำหรับตัว hub ของแท้จาก AMG นะครับนะตัวนี้จะมีบ่งบอกว่าจะเป็นขนาด สามร้อยเก้าสิบ มิล hub จะเป็นสีดำด้านนะนะฮะส่วนขานะครับก็จะมีมาให้ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ส่วนเบรกหลังนะครับ จะเป็นจานขนาด สามร้อยหกสิบ มิล เป็นปั๊มพร้อมเบรกมือไฟฟ้าด้านใน ข้างหลังก็จะเป็นจานชิ้นเดียว เราจะไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ แน่นอนเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ตกแต่ง Mercedes-Benz ของเพื่อนๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ โดยเฉพาะของแต่งรถ C สี่สิบสาม C สองร้อย รหัส ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยเรามีครบครันนะครับ ส่วนไหนจะมีอะไรเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเราจะมีให้ดูในคลิปนะครับ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่ามาเนี่ยลูกค้ากำลังตัดสินใจดูว่าจะเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปส่งงานกันหล่อๆ ใครที่สนใจตกแต่ง C สี่สิบสาม หรือจะเป็น Mercedes-Benz รุ่นไหน เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เราติดตั้งแบบมืออาชีพ มีของให้เลือกครบครัน มี สอง สาขาให้เลือกใช้บริการไปมาสะดวก สอง สาขา มีคำแนะนำดีๆให้ก่อนที่จะจบงาน แน่นอนครับ คิดแต่งรถคิดถึง Respect ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ